นะหรือสงครามไซเบอร์ กำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและสงครามไซเบอร์ดังกล่าวนะครับก็เรียกว่ามีความรุนแรงที่หนักหน่วงขึ้นทุกวันเจ้าหญิงแคทก็เป็นเหยื่อคนหนึ่งฮะที่ถูกโซเชียลมีเดียเอามาวิพากษ์วิจารณ์ ถึงขั้นพยายามจะปล่อยข่าว ว่าจะ เหมือนเจ้าหญิงไดอาน่าด้วยซ้ำไป นี่คือเรื่องราว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ นะครับการต่างประเทศก็มีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความรุนแรงของมหาอำนาจฮะที่ต้องจับตามมองและดูเขาจะมีความรุนแรงมากขึ้น ศาลรัสเซียก็มีคำสั่งจำคุกหกปีคนประณามปฏิบัติการทางทหารในยูเครน นะครับศาลทหารแห่งหนึ่งในรัสเซียนะครับได้มีการลงโทษจำคุกชายคนหนึ่งเป็นเวลาหกปี สลับการโพสต์ข้อความทางออนไลน์ประณามปฏิบัติการทางทหารรุกรานยูเครนของรัสเซียความเคลื่อนไหวดังกล่าวมอสโกในการดำเนินการปราบปรามพวกที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ความขัดแย้ง ดังกล่าวต่อสาธารณชนนะครับในขณะที่สภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันก็ลงสองวันติดต่อกัน นะครับหลังดอลลาร์สหรัฐอเมริกาแข็งค่าหุ้นสหรัฐอเมริกาและก็ทองคำนั้นก็มีการปิดบวกขึ้นมา ราคาน้ำมันขยับลงเป็นวันที่สองติดต่อกันหลัง ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาแข็งค่าและข้อมูลปิโตรเลียมสำรองของสหรัฐอเมริกันอย่างไรก็ตามทองคำและวอลล์สตรีทปิดบวก นักลงทุนยังคงเพ่งเล็งนะครับไปที่ตัวเลขอัตราเงินเฟ้อในสัปดาห์นี้ที่บ่งชี้ถึงแนวโน้มความเคลื่อนไหว ด้านอัตราดอกเบี้ยของเฟด นะครับในขณะที่ ตอบโต้อย่างดุเดือดเลยทีเดียวฮะฮิชบอลเลาะห์ก็ยิงจรวดนับสิบถล่มอิสราเอลนะครับแก้แค้นยิงโจมตี เลบานอน พวกฮิชบอลเลาะห์นะครับในเลบานอนกล่าวอ้างยิงจรวดหลายสิบลูกเข้าใส่ เคยัก ซาโมนานะครับเมืองของอิสราเอลที่ตั้งอยู่ตามแนวพรมแดนในช่วงเช้า ในบริการตอบโต้เหตุโจมตีการนองเลือดของอิสราเอลที่ บริเวณ เมืองเฮบรารีเยทางตอนใต้ของเลบานอนหนึ่งวันก่อนหน้านี้ นายพลของอังกฤษก็ยอมรับกองทัพ รับมือศัตรูอย่างรัสเซียได้แค่สองเดือน พลโทโรเบิร์ต มาโกวานะครับรองเสนาธิการ นะครับ กลาโหมของสหราชอาณาจักร ให้ปากคำต่อประธานกรรมาธิการกลาโหมของรัฐสภา ว่าไม่ได้เตรียมพร้อมหากต้องเผชิญหน้ากับศัตรูตัวฉกาจอย่างรัสเซีย โดยเชื่อว่ากองทัพจะขาดแคลนทรัพยากรทางทหารอย่างรุนแรง โดยเฉพาะกระสุนปืนหากมีการเผชิญหน้ากับทางฝั่งรัสเซีย เมื่อถูกสสมาร์ค ฟรังซัว สมาชิกคณะกรรมาธิการกลาโหมอดีตรัฐมนตรี ทบวงทหารบกสอบถามเกี่ยวกับโอกาสที่ ทหารรัสเซียนะฮะ ในการต่อสู้นะครับกับอังกฤษ พลโทมาโกวานยอมรับว่าเป็นเรื่องที่ยากที่กองทัพสหราชอาณาจักรจะอยู่ได้นานกว่าสองเดือนในสงครามที่มีการสู้รบอย่างเต็มรูปแบบ นะครับในขณะที่ วลาดาเมียร์ปูตินก็มีการเย้ยตะวันตกส่งเครื่อง เอฟ สิบหก ก็ไม่ช่วยให้ยูเครนชนะสงคราม ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินของรัสเซียบอกกับบรรดา นักบินของกองทัพ นะครับ รัสเซียว่าต่อให้ชาติตะวันตกส่งเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก ให้กับ ยูเครนก็ไม่อาจเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ภายในสนามรบได้ อย่างไรก็ตามปูตินย้ำว่า เอฟ สิบหก เป็นเครื่องบินที่มีศักยภาพ ติดอาวุธนิวเคลียร์เป็นสิ่งที่มอสโกจะต้องนำไปพิจารณาเพื่อปรับแผน ต่อไปนะครับผู้นำแดนหมีขาวบอกด้วยว่า เอฟ สิบหก ถือว่าเป็นเป้าหมายทางทหารโดยชอบธรรมของรัสเซีย ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามคำพูดของวลาดาเมียร์ปูตินมีขึ้นหลังจากที่ นะฮะ รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของยูเครนได้ออกมาให้ข้อมูลว่า เอฟ สิบหก กำลังจะถูกส่งมาถึงยูเครนภายในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับยูเครน ซึ่งทำสงครามต่อต้านรัสเซียมานานสองปีพยายามเรียกร้องนะครับ หลายเดือนให้ชาติตะวันตกยอมส่งมอบเครื่องบิน เอฟ สิบหก ให้กับพวกเขา ในขณะที่เบลเยียมเดนมาร์กเนเธอร์แลนด์และก็ นอร์เวย์นะครับเป็นหนึ่งในบางประเทศที่ให้คำมั่นสัญญาว่าจะดำเนินการบริจาค เอฟ สิบหก ให้กับยูเครน ซึ่งจะมีกลุ่มประเทศที่อาสาช่วยฝึกบินยูเครนให้สามารถใช้งานเครื่องรุ่นนี้ จนได้ ในขณะที่มาเลเซียก็เตรียม พิจารณาขยายโครงการรถไฟฟ้าของจีนไปถึงดินแดนของไทย รัฐบาลมาเลเซียเผยเตรียมพิจารณาขยายโครงการเส้นทางรถไฟมูลค่า หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งรัฐบาลจีนได้ให้การสนับสนุน ขึ้นมาจนถึงชายแดนโดยหวังจะกระตุ้นเศรษฐกิจระหว่างสองชาตินะครับเพื่อนบ้าน โครงการเส้นทางรถไฟซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ ข้อริเริ่ม เส้นทางชายฝั่งภาคตะวันออกและตะวันตกของมาเลเซียระยะทาง หกร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร โดยใช้งบประมาณราวประมาณ ห้าหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบ ล้านริงกิต และคาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณช่วงปลายปี สองพันยี่สิบหก นะครับในขณะที่ ชาวเน็ตก็ขำกันกากเลยทีเดียวฮะสื่อ อังกฤษโทษจีนรัสเซียนะฮะต้นตอปล่อยข่าวลือ เจ้าหญิงแคท รายงานข่าวของบรรดาสื่อมวลชนสหราชอาณาจักรที่ชวนคิดว่ากลไกโฆษณาชวนเชื่อในจีนรัสเซีย และอิหร่าน เป็นคนปล่อยข่าวลือทางออนไลน์ และคาดเดาทฤษฎีสมคบคิดต่างๆ เกี่ยวกับเจ้าหญิงแคทนะครับเพื่อบ่อนทำลายเสถียรภาพสังคมอังกฤษ สร้างความงงงวยนะครับเรียกเสียงเย้ยหยันอย่างกว้างขวางบนสื่อ สังคมออนไลน์ นะครับอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็เป็นเรื่องของ นักประดาน้ำนะฮะก็มีการกู้สองศพ คนงานฮะที่เกิดเหตุเรือนะฮะพุ่งชนที่บัลติมอร์ ผู้เชี่ยวชาญโครงสร้างสะพานฮะซึ่งพบว่ามีจุดอ่อน ทีมดำน้ำของสหรัฐอเมริกากู้ร่างคนงานทั้งหมดหกคน นะครับกู้ร่างสองคนจากทั้งหมดหกคนซึ่งสูญหายไปในเหตุการณ์สะพานถล่ม ที่เมืองบัลติมอร์รัฐเมริแลนด์ของสหรัฐอเมริกา ขึ้นมา ครับพี่ครับ นักประดาน้ำนะครับของสหรัฐอเมริกาก็มีการกู้ร่างคนงานทั้งหมดหกคน นะฮะจากสองคนขึ้นมาได้ก่อนนะครับคือคือเออ นักประดาน้ำของสหรัฐอเมริกาก็มีการกู้ร่างสองคนงานทั้งหมดหกคนนะครับ ที่สูญหายในเหตุการณ์สะพานล่มที่เมืองบัลติมอร์รัฐเมริแลนด์สหรัฐอเมริกาขึ้นมาจากแม่น้ำนะได้สำเร็จนะครับขณะที่เจ้าที่ทำการตรวจสอบกล่องดำพบว่ากัปตันเรือสินค้าส่งสัญญาณวิทยุขอความช่วยเหลือ เรือลากจูงและแจ้งปัญหาการสูญเสียพลังงานเพียงไม่กี่นาที ก่อนเรือพุ่งชนสะพานนะครับหัวหน้าคณะ ความปลอดภัยขนส่งแห่งชาติของสหรัฐอเมริกายังให้ข้อมูลด้วยว่า สะพานฟรานซิส สกอตต์คีนะครับซึ่งสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ขาดความซ้ำซ้อน นะครับในโครงสร้างวิศวกรรม ซึ่งมักจะพบในสะพานรุ่นใหม่ๆทำให้สะพานแห่งนี้มีความเปราะบางและง่ายต่อการพังทลาย ลงมานะครับในขณะที่หนุ่มจีน ก็บันทึกสถิติโลกนะครับพ่น น้ำออกจากปากได้เป็นเวลาต่อเนื่องถึงห้านาที เรื่องแปลกๆของคนจีนได้รับการจดทะเบียนบันทึก นะครับสถิติโลกโดย Guinness World Record บอกว่าบุคคลที่สามารถพ่นน้ำออกจากปากอย่างต่อเนื่องได้นานที่สุด โดยทำได้นานห้านาทีกับอีก ห้าสิบเอ็ดจุด แปดแปด วินาที นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของ อึ้งอึ้งของเจ้าชาย แฮร์รี่นะครับถูกเอ่ย ถึงในคดีสามสิบล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา นะครับ แรปเปอร์ชอนคิดดี้คอมบัสนะครับจัดงานปาร์ตี้ค้าประเวณี คฤหาสน์หรูสองแห่งใน แอล เอ และในอามีนของศิลปินผิวสีโดนเจ้าที่สหรัฐอเมริกาถือไรเฟิลนะครับในขณะที่ หุ่นยนต์หุ้มเกราะก็บุกค้น สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่ากลายเป็นเรื่องโจษจันกันเรื่องพระนาม นะครับของดรุกแห่งซัสเซสซึ่งปรากฏในคำฟ้องของคดีความ ในเดือนกุมภาพันธ์ระหว่างโปรดิวเซอร์ร็อกนี่ ริชล็อกโจนและก็แรปเปอร์ผิวสีชอนคิดดี้คอมนะฮะในคดี มูลค่ากว่าสามสิบล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาที่อ้างว่าศิลปินชื่อดังจัดปาร์ตี้ กระชอนค้าประเวณีไปทั่วนะครับตามคำฟ้องจ้าง ผู้คน ต้องการ เข้าร่วมเฉพาะ มีแต่แขกระดับ A-lister นะครับทั้งนักกีฬาชื่อดังนักการเมืองศิลปิน รวมถึงแขกผู้มีเกียรตินะครับต่างชาตินะรวมทั้งเชื้อราชวงศ์ด้วยซึ่งก็มีการพูดถึงในคดีดังกล่าว เรื่องของเจ้าหญิงแคทนะซึ่งก็เป็นประเด็นมาประมาณหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากการหายตัวของพระองค์ท่านต่อมาก็ออกแถลงการณ์นะครับด้วยพระองค์เองซึ่งการออกแถลงการณ์ด้วยพระองค์เองก็มี พระเจ้าชาที่สามนะทรงเสด็จพระดำเนิน เสวยพระกยาหารจากนั้นก็มาอัดคลิปวิดีโอเผยแพร่ ต่อสาธารณชน นะครับซึ่ง สื่อนะครับของอังกฤษนะก็บอกว่าทั้งหมดเนี่ย เป็นฝีมือของทางฝั่ง จีนและรัสเซียเป็นการปั่นกระแสขึ้นมา ในขณะที่อังกฤษเองก็มีการ สอบถาม ทหารที่จะเข้าทำการทำสงครามถ้ามีการทำสงครามกับทางฝั่งรัสเซียจะต่อต้านรัสเซียได้นานหรือไม่นะครับอังกฤษก็บอกว่า เขา จะทำการตอบโต้นะครับได้เพียงประมาณสองเดือนเท่านั้นถ้าเกิดทำสงครามกับทางฝั่งรัสเซีย นะครับซึ่งตอนนี้สงครามที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเจ้าหญิงแคทในเรื่องการต่อต้านข่าวกรองนะครับหรือ ไอ โอ หรือปฏิบัติการจิตวิทยานั้นนะหรือสงครามไซเบอร์ กำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและสงครามไซเบอร์ดังกล่าวนะครับก็เรียกว่ามีความรุนแรงที่หนักหน่วงขึ้นทุกวันเจ้าหญิงแคทก็เป็นเหยื่อคนหนึ่งฮะ ที่ถูกโซเชียลมีเดียเอามาวิพากษ์วิจารณ์ ถึงขั้นพยายามจะปล่อยข่าว ว่าจะ เหมือนเจ้าหญิงไดอาน่าด้วยซ้ำไป นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มี เรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชาช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล
Kick.